สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดสตรีมสดใน Facebook กันนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม social นะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์นะคะก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมาย ในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็สามารถเลือกใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และมีแอดมินคอยบริการด้วยนะคะ มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเลยนะคะ ลองเลือกเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านลิงก์ตรงนี้กันด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะสมัครเข้าใช้งานด้วย Google ตัวนี้ก็ได้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไว้แล้วนะคะ เคยเข้าใช้งานกันไว้แล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ กดไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์หลักของ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นหมวดหมู่หมวดหมู่ตรงนี้ จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะขอเลือกเป็นบริการของเพิ่มสตรีมสดนะคะ เป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ บริการก็มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะ ขอเลือกเป็นอันแรกนะคะ คำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะก็คัดลอกมาเลยนะคะ จากผู้ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ คัดลอกกันมาเลยค่ะ นำมาวางได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะค่าต่ำอยู่ที่ สิบ นะคะ ใส่ไป หนึ่งร้อย นะคะ ในราคา สาม บาทเองนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ไปดูยอดเก่าก่อนนะคะ ยอดเก่าอยู่ที่ สามสิบหก นะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อกันแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลาย หลากหลายบริการเลยนะคะ ที่เคยสั่งซื้อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้นะคะ ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีอยู่ สาม ช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารโอน True Money Wallet Crypto นะคะ สามารถเติมเงินกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ แนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ติดต่อแอดมินตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจ ที่มีปัญหานะคะเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นสามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะนำรูปมาใส่ตรงนี้ได้เลยส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็กลับไปดูที่หน้า Facebook กันนะคะ ว่ายอดไลฟ์สตรีมไลฟ์สดเพิ่มคนดูขึ้นหรือยังนะคะ ก็ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็ค่อยๆขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ การสร้างตัวตน การเพิ่มความปังของช่องนะคะ ลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ ขอบคุณ ค่ะ ยอดขึ้นไป แปดสิบ แล้วนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ ขอบคุณค่ะ